สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ เมืองนาริตะนะครับผมก็ วันนี้จะพาไปเที่ยววัดนาริตะซังนะครับผมตอนนี้ก็ เพิ่งลงสถานีมานะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงนะครับผมสวยนะสองข้างทาง นี่นะครับ วันนี้อากาศดี ตอนนี้น่าจะประมาณ เก้าโมงกว่าแล้ว เป็นวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็สองข้างทางเป็นอย่างนี้นะฮะวิวญี่ปุ่น มีร้านขายของอยู่ข้างๆสองฝั่งเลยนะครับ เออมีร้านไทยด้วยเห็นไหม แต่ยังไม่เปิดนะครับ ก็วันนี้ เราจะเดินชมวัดนาริตะนะครับผมก็จริงๆผมมาที่นี่ จำนับไม่ได้แล้วว่ามากี่รอบก็น่าจะมีมีเกินห้ารอบอะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะถ่าย บรรยากาศให้ดูสองฝั่งนะครับผม อ๋ออันนี้มัน จะมี งานเทศกาลนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ถนนคนเดินของ เอ่อก่อนจะไปถึงวัดนาริตะนะครับผม ก็จะมีร้านขายของอยู่สองฝั่งนะครับ ใครจะมาเที่ยวก็ ช่วงเดือนนี้ก็จะร้อนหน่อยนะครับผม นี่ครับจะมีของฝาก เห็นเห็นข้างหน้าได้ไหมครับหน้าวัดนั่นแหละอยู่นู่น อันนี้คนมาเยอะนะครับ ดูสิ ก็ หลายๆคนคิดว่าน่าจะเคยมากันแล้วนะครับผมก็แถวนี้จะมีร้าน อาหารที่มีชื่อเสียงก็คืออุนางินะครับผมอยู่ข้างหน้า เรากำลังเดินไปจะถึงแล้วเห็นคนต่อคิวเยอะไหมครับตรงนั้นแหละ โอ้ คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย ร้อนมากครับวันนี้ นี่นะครับ ถึงแล้ว ร้านอุนางิที่ว่ามีชื่อเสียงของนาริตะนะครับผม
離れてお待ちください。こちら車通して危ないのでじゅうじになりましたらお呼びします。じゅうじになりましたらお呼びします。
นี่นะครับ คนต่อแถวเยอะมาก เราต้องรีบ เดินข้างๆทางรถเยอะครับวันนี้ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ แนะนำให้มาสักครั้งนะครับผมเที่ยวญี่ปุ่น ช่วงนี้เหรียญเงินลงก็ เหมาะกับนักท่องเที่ยวมากเลยครับผม โหแดดแรงมากเลยทุกคน จะถึงวัดแล้ว นี่ครับเราเดินมาถึงหน้าประตูทางเข้าวัดนาริตะแล้วนะครับผม เห็นไหมเอ่ยมืดจัง นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับ เข้ามาแล้ว จะมีงานเทศกาลจัดขึ้นที่วัดนาริตะนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่ โอเคเดินเข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ ถนนคนเดินน่ะรถเต็มเลย ดูสิครับ สองฝั่งก็จะสวยมาก สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับอยู่ไม่ห่างจาก สนามบินนาริตะเท่าไหร่ครับลงสนามบินก็มาได้นะครับผมใกล้สนามบินครับ นี่นะฮะ เราเดินเข้ามาถึงข้างบนแล้วนะครับ เราจะเดินผ่านเข้าไปนะครับ ก็ โอ้มาข้างในเย็น ข้างล่างก็จะมีหิน รูปเต่านะครับ นี่มีเต่าด้วย วันนี้มีคนไทยมาเที่ยวด้วยนะครับผม เต่าเต่า เต่าเยอะจัง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ร้อนมากทุกคน นี่ขึ้นมาถึงแล้ว นี่นะครับก็จะเป็น จุดแลนด์มาร์คของที่วัดนาริตะนะครับผม ดูในกล้องเห็นไหมมันย้อนแสงมาก โอเคเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมกัน มาครับ ทางวัดนี้จะเป็นแบบวงกลมนะครับจะเดินอ้อมแล้วก็กลับมาจุดนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห เราก็สู้มานะแดดร้อนชิบหายทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมกัน ผมเคยมาแล้วหลายรอบ เมื่อกี้ก็เจอคนไทยทักอีกแล้ว เหมือนคนญี่ปุ่นเหมือนตรงไหน ร้อนมาก โอเค ถ้าจะมาเที่ยววัดนาริตะแนะนำให้มาช่วง หน้าหนาวครับประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด มาเดือนแปดเดือนเจ็ดเนี้ย ร้อนตับแตกครับร้อนกว่าไทยนะครับเมืองนาริตะ อยู่ใกล้กับสถานีเอ้ยไม่ใช่อยู่ใกล้กับสนามบิน นาริตะ ไม่ไกลครับ โอเค เฮ้ยเรามีทางให้เดินเราไม่เดิน โอ้ขาพลิก ร้อนมาก แต่วัดนี้ใหญ่จริงๆนะครับทุกคน ดู โอเค บันไดอีกแล้ว เราต้อง <laughs> รีบทำเวลา จะได้รีบกลับ เพราะว่า เหนื่อย อ่านี่ไงมีงานจริงๆด้วย แต่ก่อนไม่มีป้ายนี้นะครับ ก็จะมี วัดเก่าๆนะฮะ ถ่ายงงหน่อยก็ขอโทษนะครับไม่ได้ จับกล้องมาถ่ายคลิปแบบนี้นานแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน มีพระพุทธรูปอยู่ข้างในนะครับผม พักก่อนทุกคนร้อน โอ้ ร้อนจริงๆนะ นั่นก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์กอีกจุดที่ ใหญ่ที่สุดของใจกลางเมืองวัดนาริตะนะครับผมก็อยู่ตรงนั้น จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไม่สู้แดดเลยทุกคน ร้อนมากถ้าเสียงเบาก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ต่อไมค์ไวเลสเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อ นี่ถ้าเป็นช่วงใบไม้ผลิเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับ เขียว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างมือนะครับผม นี่ไง ย้อนน่าจะย้อนแสงอะทุกคนเพราะว่าผมดูใน กล้องมืดเลย รู้จะเห็นกันไหม จริงๆนี่ข้างบนเข้าไปดูได้นะแต่เขาห้ามถ่าย เดี๋ยวขึ้นไปแค่ตรง บันไดก็พอละ ใหญ่มาก ครั้งแรกที่ผมมาที่นี่ก็ เพื่อนชาวญี่ปุ่นพามานะครับผมคุณตายามาดะซัง ตอนนี้แกออกไปแล้ว แต่ก็ยังติดต่อกันอยู่เวลาอยากไปเที่ยวไหนก็บอกแกแกจะพาไปเที่ยวนะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้ไปเที่ยวแกเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับผม นี่ ข้างในพาไปดูข้างใน เห็นไหม ต้องเงียบๆเพราะว่าข้างใน เป็นที่ทำสมาธิ โอ้ยลืมไปว่าที่เข้าอยู่ข้างล่าง แต่เราไม่เข้านะครับเพราะมันร้อน เรา อยากไป ห้องแอร์แล้วตอนนี้ ร้อนมากครับ เดี๋ยวจาก เสร็จจากวัดนาริตะเดี๋ยวเราจะไปอีออนนะครับ หากินข้าวอยู่นั่นนั่ง ตากแอร์เย็นๆ ผมก็ยาว กลับไทยค่อยตัดทีเดียว นี่ครับทางเข้าจะอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปที่ สวนศาลากลางน้ำกัน ก็วันนี้มีคนมาทำความสะอาดด้วยเห็นไหม นี่ ดีจัง โอ้ตรงนี้เย็นจัง ตรงนี้เย็นมากเลยครับ เราก็จะใกล้ถึงศาลากลางน้ำแล้ว ร้อนมาก คิดผิดหรือเปล่าเนี่ยมา ข้างล่างจะมีแม่น้ำนี่ สวยนะฮะถ้ามาช่วง ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับจะเป็นอะไรที่สวยมากกับช่วงซากุระ พวกเมเปิลพวกนี้ใบพวกนี้เขาจะเปลี่ยนสีนะครับภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า โคโยบิ นี่ ร้อนมากทุกคน ดูนะครับ นี่ ศาลากลางน้ำอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็มาถึงจุดที่ มีศาลากลางน้ำแล้วนะครับ แต่เราจะไม่ไปเห็นไหมตอนนั้นมีคนอยู่เยอะ เดี๋ยวเราก็จะเดินวนกลับเข้าไปจุดเริ่มต้นที่เรามาเมื่อกี้นะฮะตอนนี้เราก็จะกลับแล้ว ว่า เดินวนมาแล้ว เหนื่อยมาก มันกว้างนะครับ แต่ว่าธรรมชาติโคตรดีเลยทุกคนตอนนั้นมีน้ำตกไหลลงมาด้วยสวย ดูสิรอบๆสวยมาก สวยมากและร้อนมากด้วยนะครับ โอ้จะเป็นช่วงที่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะสวยมากเลยเนี่ย มีน้ำตกด้วย ไหลลงไปที่ อ่างข้างล่างนะครับ อาซิ คนตัวนี้อาซิ นี่ก็จะเป็นแผนผัง ของวัดนาริตะฮะ นี่คือจุดแรก ที่เราเดินมาเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่นี่ตรงนี้สิลืมดู เราก็เดินอ้อมขึ้นมานี่ มานี่ก็มานี่มานี่มานี่ก็มาจุด แลนด์มาร์คตรงใหญ่ตรงนี้ที่เราถ่ายเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็เดินลงมานี่ลงมานี่ แล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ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  ก็มาอยู่ตรงนี้ นี่คือจุดศาลากลางน้ำนะครับผมแล้วเราก็จะเดินวน วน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 มาลงตรงนี้คืนนะครับผมโอเคไป ตอนนี้เราเดินวนกลับมาจุดเริ่มต้นที่เราเดินเมื่อกี้แล้วนะครับ ร้อนมาก แต่เราจะเดินเข้าไปแล้วก็เข้าอุโมงค์กันแล้วก็ออก ไปอีออนกันนะครับแต่ ต้องเดิน จริงๆนั่งแท็กซี่ก็ได้แต่อยากให้ทุกคนเห็นว่า โอ้ยเข้าไปก่อนอยากให้ทุกคนเห็นว่า บรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นสองข้างทางเป็นยังไงนะครับ แล้วกลับมาที่เดิมอีกแล้ว นี่ครับประตูทางเข้าวัดอีกประตูหนึ่ง ว่าผมได้กดน้ำอีกแน่เลย อีกขวดหนึ่งนะ พอ อะไรดี โอ้ยร้อนมากเอา เลมอนดีกว่า เท่าไหร่วะร้อยห้าสิบ กดไปห้าร้อย เอาเงินมา โอเค ไปกันต่อนะครับเดินไปอีออนกัน โห ตอนนี้ไม่อยากเดินแล้วทุกคนอยากนั่งแท็กซี่ ร้อนมาก อยากอาบน้ำ ทุกเห็นป้ายสีแดงๆนู่นไหมไม่เห็นหรอกมั้งในกล้อง นั่นไกลมากเลยน่าจะโลหนึ่งได้อยู่นะเนี่ย ดูบรรยากาศสองข้างทางนี่เป็น บ้านสไตล์ของญี่ปุ่นครับแบบมินิมอลมินิมอลข้างบนนะ โอ้ รีบวิ่งก่อนรถหมุน ใส่เสื้อแขนสั้น ดำแน่โดนแฟนบ่นแน่ ใส่เสื้อแขนยาวก็ร้อนตับแตกไม่ไหว นี่ฮะเป็นบรรยากาศสองข้างทาง ท้องฟ้าสวยมากเลยเจ็บ นี่มีโคมไฟแล้วต้องมีงานเทศกาลแล้วเนี่ยคิดว่า นี่ไงทุกคนดูวันที่ก่อนสิ อ๋อวันที่ห้านี่วันนี้นี่นะ เฮ้ยใช่ไหม อ๋อพรุ่งนี้ ห้าหกเจ็ด โอ้เสียดายจัง น่าจะวันนี้นะ น่าจะเป็นการแห่ โคมไฟสักอย่างนี่แหละ โอ้ยลมมาเย็นเย็น ชอบบรรยากาศญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับถึง อยากเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆโอ้ ตรงนี้สวยนะ โอ้ลมมาตอนนี้เราออกมาจากตัววัดนาริตะได้สักพักแล้วนะฮะ ก็จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางสวยฮะ เป็นมันดูแล้วมันสบายตานะครับทุกคนมันแบบว่าสะอาดเป็นระเบียบมันไม่มีขยะเลยนะฮะเนี่ย ตาม ท้องถนนเนี่ยมันไม่มีขยะเลยนะครับ ร้อนมาก นั่นไงเจอวัดไหมอยู่ข้างบนนั้น นั่นนะครับ ก็เดินอ้อมมาข้างหลัง สวยมากเลยนะ มันดูแล้วมันสบายตาจริงๆ เดี๋ยวเราจะเดิน ลงไปทางนี้นะครับ มันจะไปทะลุ อีออนมอลฝั่งนั้น หัวดำแน่เลยวันนี้ เราอยู่ใส่เสื้อแขนยาวก่อนดีกว่า ร้อนแต่ก็ไม่ดำ สองฝั่ง เป็นบ้าน หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นชนบทแบบ ญี่ปุ่นหรือแบบอันนี้ก็ไม่ได้ชนบทจ๋านะครับแต่เพียงแต่ว่า สมมติคนที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นก็จะมาโตเกียวมาแบบในตัวเมืองหลวงกันนะจะไม่ค่อยได้เห็นแบบ สภาพแวดล้อมอย่างนี้นะครับ แบบเรียบง่ายสงบ อันนี้ก็อยู่ไม่ไม่เชิงชนบทอ่ะก็เข้าไปนิดหนึ่งก็ถึงในตัว อำเภอนาริตะแล้วตัวเมืองนาริตะ แต่ว่าตอนนี้ก็เงียบสงบนะ แต่ อพาร์ตเมนต์ที่ผมอยู่อันนั้นชนบทจริง ชนบทชนบท ห่างจากนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งครับ โอ้ร้อนมาก มีแต่คนบ้าทานที่เดินตากแดดอย่างนี้ คนอื่นเขานั่งแท็กซี่สบายๆเราไม่นั่งเราเดินเอา นี่นะครับคนต่างชาตินะครับเมื่อกี้ คนต่างชาติเยอะครับ มาทำงาน ใกล้ถึงแล้วทุกคน โอเคเราเดินออกมาถึง อีออนแล้วครับทุกคน ว้า อาเซ อีออนมอล อยู่ข้างหน้านั่นแล้วแล้วก็จะมี ดอง กี้เคสดองกี้ ก็มีโรงหนังตรงนี้ ร้อนมาก ไฟเขียวแล้ว โอ้วิ่งก่อน ร้อน โอ้ร้อน เดี๋ยวผมว้าไปที่ข้างในดงกิโอ้ยข้างในอีออนเลยดีกว่า โอเคเราเข้ามาในอีออนแล้วเย็นสบาย วันนี้หากินอาหารไทยดีกว่ากินส้มตำ มีร้านไทยในอีออนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอวาร์ปไปที่ ร้านไทยเลยดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยอยากถ่ายในห้างเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในร้านไทยแล้วนะครับ ก็ ผมมาเป็นครั้งที่สองแล้ว นี่นะบรรยากาศ ในอีออนนะครับ ก็เมื่อกี้สั่งกะเพราเนื้อไป เดี๋ยวรอนะครับผม ร้อนมาก คุณแฟน หลับสบายใจ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อรองเท้าให้พ่อกับแม่แล้วก็น้องนะครับ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้เราจะกลับไทย เดี๋ยวไปซื้อของฝากกัน เดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ผมก็ออกมาจากอีออนแล้วนะ เมื่อกี้ก็เดินออกไปซื้อ รองเท้าให้พ่อกับแม่มาก็ได้มาสองคู่แล้วก็เดี๋ยว เราจะกลับไปที่สถานีนาริตะแล้วก็ กลับห้องกัน ก็วันนี้ก็ ขอลาไปแค่นี้ก่อนครับเพราะว่าร้อนมากเหนื่อย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ